ที่บ้านกึ่งวิถีตำบลคลองกระจังอำเภอศรีเทพจังหวัดเพชรบูรณ์ นางสาวอรดีใจชื่นผู้อำนวยการสำนักงานคุมประพฤติจังหวัดเพชรบูรณ์สาขาวิเชียรบุรี พร้อมพนักงานคุมประพฤติประกอบด้วยนายขวัญชัยระเวกโสม พนักงานคุมประพฤติชำนาญการ นายสุริยางามสำเร็จ พนักงานคุมประพฤติชำนาญการ นางสาวณัชชา บุรพัทรเตชานนท์พนักงานคุมประพฤติปฏิบัติการ นางสาวสิริรักษ์อรชุน พนักงานคุมประพฤติ นายทพลเตตมะพนักงานคุมประพฤติ นายประจุบนาคเทียนประธานคณะกรรมการบริหาร นายประดิษฐ์อารมณ์ดีประธานคณะกรรมการอำเภอบึงสามพันร่วมประชุมสามัญประจำปีอาสาสมัครคุมประพฤติกระทรวงยุติธรรมครั้งที่ 2 ประจำปีงบประมาณ 2511 ทั้งนี้กรมคุมประพฤติมีนโยบายและภารกิจในการแก้ไขฟื้นฟูผู้กระทำผิดให้กลับตนเป็นพลเมืองที่ดีต่อไป